เอาขาปู ขาปูอ้าวไอตัวน้อย อืมอ้าวลูกอ้าวกินเป็นยานะลูกนะ เขาจะดม <laughs> อ่าจะบอกอย่างหนึ่งว่าแพะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะพบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้เนาะ พี่นาจะมาเด็ดอ่าฟ้าทลายโจรนะคะเพราะว่างามมากๆเลยเดี๋ยวพี่นาจะเด็ดนะคะไปให้สัตว์เลี้ยงในฟาร์มของพี่นาเนาะ เออพี่นาจะบอกว่าแพะพี่นาเวลาเป็นหวัดนะจามฟุตฟิตมีน้ำมูกหน่อยๆพี่นาก็จะเด็ดฟ้าทลายโจรไปให้กินรุ่งขึ้นอีกวันนะจมูกแห้งหายเลยค่ะไปเดี๋ยวเราเอาฟ้าทลายโจรไปให้สัตว์เลี้ยงในฟาร์มกับพี่นานะคะ นี่พี่นาเก็บเยอะมากนะ เยอะเลยนะเนี่ย ฟ้าทลายโจรทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงด้วยกันค่ะ อันนี้เป็ดนะคะ เป็ดกินฟ้าทลายโจรเนาะ เนี่ยสมุนไพรชั้นเยี่ยมเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ดีมากๆเลยนะสัตว์เลี้ยงพี่นาไม่เคยให้ยาไม่เคยฉีดวัคซีนอะไรเลยนะคะกินสมุนไพรกันล้วนๆเลยค่ะ มากินเลยลูกเราอะ เราอะร้องอยู่นั่นแหละนี่มายายเอาฟ้าทลายโจรมาให้มาเลยนะ มากินเลยนะลูก อันนี้แพะนะคะนี่ โอ้ยเบาๆลูกขมบ้างไหมเนี่ย ขมไหมอ่ะเอาเอาเอา ไอตัวนี้กำลังท้องนะ อ่ะพอละแค่นี้พอเราอ่ะพอลูกกินเป็นยาลูก เอาขาปู ขาปูอ้าวไอตัวน้อย อืมอ้าวลูกอ้าวกินเป็นยานะลูกนะ เขาจะดม <laughs> อ่าจะบอกอย่างหนึ่งว่าแพะเขาจะเหม็นขี้ปากกัน <laughs> ตัวหนึ่งกินแล้วอีกตัวหนึ่งไม่กินตามแล้วค่ะเดี๋ยวต้องเอาเอากลุ่มใหม่ อ่าหนูกินไหมหนูกินขี้ปากแม่ไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ ไม่เอาอ่ะอ่ะหน่อยนึงหน่อยนึงอ่ะหน่อยนึง โอ้โหแม่เองอร่อยอย่าเลยขมไหมขาปู ยายขมว่า เอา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 กินเป็นยานะลูกนะ อ่ะพอละพอละอ่ะไม่เป็นไรนะเพราะว่าแม่เขากินแล้วอ่ะ แม่เขากินแล้วแต่เขายังกินนมแม่อยู่เนาะ ยังกินนมแม่อยู่ อ่าอร่อยเลย อ่าก็ได้ ก็ได้ไปด้วยนะเพราะว่ายังกินนมแม่อยู่นะลูกเนาะ มาเลยลูกอ้าวแบ่งกัน ยายถือกล้องด้วยอ้าว เอาเลยนี่ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้ากาแฟเนี่ยเขาเป็นหวัดบ่อย น้ำมูกไหลพี่นาก็เอาฟ้าทลายโจรให้กินนะ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งจมูกแห้งค่ะ ถ้าถ่ายไม่ออกพี่นาก็จะมีผักเพกา ผักเพกาใบขี้เหล็กนะให้อ่าแพะของพี่นากิน แพะบ้านสวนฟาร์มจะกินสมุนไพรนะคะ ขมไหมเนี่ย ขมกันหรือเปล่าวะ เอ้ยอ่ะอ่ะพอแล้วลูกกินขนาดนี้นะกินมากไม่ดีนะคะ เออ ลืมไปพูดเพราะจังกับแพะ <laughs> ติดปากพี่นา อ่ะอ่ะอ่ะเอา พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว พอพอแค่นี้พอแล้วลูกกินมากมากเกินไปก็ไม่ดีเนาะกินแค่นี้พอนะเดี๋ยวกินหญ้าลูกเดี๋ยวกินหญ้าเนาะ นี่พี่นาก็นำมาให้นกหงส์หยกด้วยนะคะ เนี่ยดีนักหนาแล้วค่ะนี่เอาเลยลูก เอาเลยลูกแก้ไข้แก้หวัดนะลูกเนาะ เอาเลยเอาเลยลูกกินเลยกินเลยลูกโอ้ยเนี่ยสมุนไพรชั้นเยี่ยมลูกเอ้ย จะได้แข็งแรงเนาะไม่เจ็บไม่ป่วยเนาะมีลูกหลานให้ยายเยอะๆนะลูกนะกินเข้าไป กินไปนะ พวกนี้คือนกที่ยังไม่ได้อ่าจับไปเข้าคู่นะคะ อันนี้เลี้ยงแบบกรงรวมให้สวยๆงามๆค่ะไอ้ที่เข้าคู่นะกำลังขมักเขม้นนะคะฟักไข่บ้างป้อนข้าวลูกกันบ้างนะ อันนั้นพี่นาก็นำไปใส่ไว้ให้แล้วนะอย่างละกิ่งอย่างละก้านเนาะ อือหือไม่ต้องแย่งกันลูกนะไม่ต้องแย่งกัน ยายมีเป็นสวนลูก อือหือสวยงามค่ะ พี่นาชอบนะพี่นาชอบให้นกมาอยู่กรงรวมแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่อยากจะจับไป เข้าคู่ซะหมด <laughs> ก็จะผลัดเปลี่ยนกันนะสำหรับอ่า แม่นกตัวไหนที่แบบว่าคลอดลูกไปอ่าหลายรังแล้วหลายคอกแล้วพี่นาก็จะจับมาพักฟื้นตรงนี้นะคะแล้วก็เปลี่ยนแม่ใหม่เข้าไปนะคะ จะสลับหมุนเวียนกันไปเนาะ จะได้ไม่ไม่โทรมนะจะได้นกจะได้ไม่โทรมเนาะ อันนี้วิธีการของบ้านสวนฟาร์มเนาะใครจะนำไปใช้ได้ใช้บ้างก็ได้นะ อืมมามามาลูกมามามา กินเลยกินเลยลูก ตะกี้ไปเก็บฟ้าทลายโจรหลังบ้านเนาะพี่นาแจ๊บแย่เลย เพราะว่าเอ่อ คนทำนาเขาทำนากัน หลังบ้านพี่นาไปน่ะมันเป็นทุ่งนาเนาะ รู้สึกเขาจะฉีดยาฆ่าหญ้าหรือไงไม่รู้โอ้โหพี่นาเหม็นจนแบบ จะไม่ไหวแล้วต้องรีบเข้าบ้าน บ้านพี่นาจะไม่มีสารเคมีอะไรเลยนะพวกสัตว์เลี้ยงนะเขาก็จะหนีกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเต่าเป็นกระรอกกระแตบางทีพี่นายังเห็นปูนาฮะปูนาคานเข้ามาในไร่ในสวนของพี่นาเนาะยังมีเลยนะคะปู แต่งูไม่มีนะงูไม่มี แถวนี้ไม่มีงูนะนอกจากงูสิงมีอยู่ตัวเดียวนะเจ้าถิ่นมีอยู่ตัวเดียวนะอยู่ในฟาร์มของพี่นาเนี่ยพี่นาก็ปล่อยเขา มันเป็นระบบนิเวศเนาะ อ้าวอร่อยอร่อยกันใหญ่เลย เนี่ยค่ะ เนี่ยไม่ต้องไปใช้สารเคมีไม่ต้องไปหยดยาไม่ต้องไปอะไรเลยค่ะ อ่าธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ เอ่อมันก็ดีกับอ่า สัตว์เลี้ยงแล้วก็ดีกับตัวเราด้วยนะ เลี้ยงนกไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไปก็นานๆอาทิตย์หนึ่งนะสักขนหนึ่งหรือเดือนสักขนหนึ่งพี่นาก็จะนำใบของว่าฟ้าทะลายโจรนะไป ต้มไปจิบกินเป็นชานะบางๆมันก็จะขมอ่ะ มันก็จะขมไม่มากแล้วแต่เราใส่ลงไปเนาะ แต่อย่าไปกินทุกวันนะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรก็คือถ้าวันไหนที่พี่นารู้สึกว่าเอ้ยเจ็บคอเหมือนก็จะเป็นไข้เนาะหวัดลงคอบ้างไอจามบ้างแบบเนี้ยเออได้เลยฟ้าทะลายโจรจัดไปเลยนะคะ เออสวยงามจ้ะพี่นาก็พามาชมเนาะพามาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงกับพี่นาเนาะว่าสัตว์เลี้ยงในฟาร์มของพี่นากินฟ้าทะลายโจรทุกตัวค่ะ จ้าและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ